ไก่สมพล หวานแฟนหนุ่มออกสื่อ รักมั่นคง 30 ปี เมื่อไม่นานมานี้ อดีตดีเจชื่อดังและพิธีกรมากฝีมือ อย่างไก่สมพล ก็ได้ออกมาพูดเป็นครั้งแรกกับรสนิยมทางเพศ พร้อมกับพูดถึงเส้นทางความรักแฟนหนุ่มที่คบหากันมานานกว่า 30 ปี ล่าสุดไก่สมพลก็ได้ทำคลิปน่ารักน่ารักรวมความทรงจำตลอด 30 ปี ที่อยู่กันมาเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนหนุ่ม โพสต์กลางไอจีพร้อมกับข้อความสั้นๆ แต่ซึ้งได้ใจ โดยได้ระบุว่า Happy Birthday and Happy Valentine Day ฉลองกันมา 30 ปีละ เคยบอกยังไงก็บอกแบบนั้นเหมือนเดิม รักเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแก่ขึ้นทั้งคู่ ด้านแฟนหนุ่มก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับสุดซึ้งเช่นกันว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆ ที่พี่ทำให้ตลอด 30 ปีที่ผ่านมา มีคนเคยบอกว่าคนเราเลือกแฟนก็เหมือนซื้อหวย ผมถือว่าโชคดีมากที่ซื้อหวยใบนั้นดี ได้คนดีมากๆมา ในขณะที่ชาวเน็ตแห่แซวกันยกใหญ่พร้อมร่วมอวยพรให้กับความรักของทั้งคู่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ